สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้ห่างหายกันไปหลายวันเลยคิดถึงอาจารย์ใช่ไหมล่ะ มาค่ะ เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่วันแล้วจ้า มากันที่วันนะคะ อ่า เป็นความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันอังคารค่ะ หนึ่งถึงสิบหก กันยานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นวันที่ไม่มี เออ วันที่ไม่มีจ้ะ <laughs> เป็นการดูดวงทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือ อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ โอเคไหมจ๊ะ อ่า อาทิตย์นี้แล้วจะเปิดการเรียนการสอนจะได้เจอกันแล้วนะคะ จะได้เจอกันแล้วสำหรับนักเรียนของอาจารย์ นะจ๊ะ มา วัน อังคารความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร บอกแล้วดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นบันเทิงดูเป็นขำๆดูว่าดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูประมาณนั้นนะจ๊ะ อย่าไปอินกับมัน อย่าไปอินกับมันจ้ะ ถ้าดีก็จะถ้าตรงก็ดีใจด้วย แต่ถ้าไม่ตรงก็อย่าว่ากัน เพราะว่ามันเป็น general reading นะจ๊ะ โอเคไหม อังคาร โอเค ไพ่ของคุณห้าใบค่ะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไง คนที่คุณรัก เขารออะไรอยู่จ๊ะ เขาหันหลังให้คุณแล้ว เขาหันหลังและเดินไปข้างหน้า แต่เขาก็ยังไม่ได้ปล่อยคุณออกไปจากใจ ยังไม่ได้วาง เขายังกำคุณไว้แน่นอยู่ในใจ แต่เขาไปหาความมั่นคงมั่งคั่งกับชีวิตของเขาหรือความร่ำรวย ถ้าทางชีวิตจะไปได้สวยในเรื่องของการงานการเงินนะจ๊ะ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจ้าอังคาร แนวโน้ม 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 คนที่วิ่งตามก็คงจะต้องเหนื่อยอยู่ มันมีความรู้สึกที่มีความสุข แต่ความรู้สึกที่มีความสุขมันก็ค่อนข้างยากลำบากนะนะ โอเค โอเคค่ะ อาจารย์เปิดไพ่หมดแล้วนะคะ ไพ่เป็นพลังงานหลักของคุณหนึ่งใบ แล้วก็ คนที่คุณรักค่ะ ในความรู้สึกของเขาห้าใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณทั้งคู่ห้าใบ ซึ่งบางคนมันอาจจะเกิดแล้ว บางคนมันอาจจะยังไม่เกิด หรือ บางคนไม่เกิดก็ได้ เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอก มันเป็น general reading นะจ๊ะ โอเคไหม ไพ่ใบแรกค่ะ Manager อ่า ไพ่ของคุณใบแรก เป็น Knight of Wands ค่ะ Knight of Wands มุ่งหน้าไปไหนจ๊ะ มุ่งหน้าไปหาใคร คือความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณหรือณปัจจุบันที่คุณมี คุณกำลังมองว่าความสัมพันธ์ที่มาเร็วมักจะไปเร็วหรือเปล่าจ๊ะ มันมีความรวดเร็ว นะจ๊ะ เอ๊ เดี๋ยวนะ Knight of Wands หรือคุณเป็นคนใจร้อนกำลังใจร้อนอยู่กับอะไร กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ อยากพัฒนา หรือว่าอยากได้ความชัดเจน หรืออยากได้อะไร ขอดูไพ่ใบหนึ่งขอขยายหน่อยค่ะ จะรีบไปไหน <laughs> อังคารจ๋า จะรีบไปไหนคะ หันหลังให้ใครอ่ะ เหมือนคุณหันหลังให้ใครแบบไปแบบโกยแนบไม่ไม่หันหลังกลับมามองหรือเปล่า เนี่ยนะ ขอดู Knight of Wands หนึ่งใบ ขอดูหน่อย สิบดาบ เจ็บ เจ็บแสนสาหัสเลยค่ะ นอนจมกองเลือดทีเดียวเชียว เพราะงั้นคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า อ่า คุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าในความรักของคุณเองอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมหรือเปล่า หรือว่าถูกแทงข้างหลังซะ มีความรู้สึกถูกแทงข้างหลังทะลุหัวใจหรือเปล่า หรือคุณคิดไปเอง หรือคนที่คุณรักเขาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ สิบดาบเป็นไพ่ที่ไม่ดีเลยค่ะ นอนจมกองเลือดระวังเรื่องของสุขภาพ ตัวคุณเองด้วยค่ะ ตัวตัวคุณเองเรื่องของสุขภาพ มีหนี้มีสินหรือเปล่า โดนทำร้ายร่างกายและจิตใจพยายามจะเยียวยาและฟื้นฟูจิตใจให้กลับสู่สภาพเดิมนะคะ ระวังการเจ็บป่วยที่ แบบว่าอยู่ๆก็ป่วยหนักแบบไม่ทันตั้งตัวจะต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ระวังการทรยศหักหลัง โดนแทงข้างหลัง ความทุกข์ความโศกเศร้าเสียใจ หรือสูญเสียญาติผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่ง อย่าลืม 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 การงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย ถ้าไพ่ใบนี้ประกบนะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจ๊ะ ระวังนิดหนึ่ง โอเค ไพ่ห้าใบของคุณค่ะ ขึ้นแปดเหรียญ Judgment สามเหรียญ แล้วก็สามคทา Queen of Wands อดีตที่ผ่านมาคุณมุ่งเน้นกับการทำงานอยู่หรือเปล่า มุ่งเน้นกับการทำงานรู้สึกความรักไม่พัฒนาเลย ไปไหนไม่ได้เลย เหมือนกับยังอยู่ในภวังค์เหล่านี้นะคะ มีรู้ความรู้สึกว่าความรักไม่ได้พัฒนาไปไหน เบื่อเบื่ออยากอยากแต่มันก็ต้องอยู่ซ้ำๆเดิมๆ อย่างเช่นการทำงานก็ต้องทำทุกวัน เจออะไรที่เบื่อหน่าย รู้สึกเบื่อหน่าย แต่ก็ต้องทำซ้ำๆ เช่นความรักก็เช่นกัน คุณอยากจะอยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้ไหม Judgment Judgment มาบอกว่าทำกรรมอะไรไว้ก็จะได้รับกรรมสิ่งนั้นค่ะอังคาร <laughs> ไอ้อะไรวะอาจารย์ Judgment เป็นไพ่ของถ้า ถ้า ถ้าคุณเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ คุณอาจจะได้หลุดพ้นออกไป หรือ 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 Judgment เป็นไพ่แห่งพระเจ้ากาเบรียลเป่าแตรเพื่อให้ ให้คนที่อยู่ในตรงนั้นให้หลุดพ้นอะไรออกไป ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ก็ได้ แต่พระเจ้ากาเบรียลก็บอกว่าการหลุดพ้นนี้ก็สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมของคุณ ถ้าคุณกรรมดีทำกรรมดี คุณก็จะไป อาจจะหลุดพ้นไปเจอสิ่งดี แต่ถ้าคุณทำกรรมไม่ดีกับใคร คุณก็จะไปเจอสิ่งไม่ดี เช่นเดียวกัน การหลุดพ้น หรือคุณอยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้ วางแผนอะไรอยู่ วางแผนการรอคอย มีการวางแผน มีการรอคอยกับ คนคนนี้ Queen of Wands รู้สึกคุณเป็นคนที่ friendly นะ เป็นคน friendly คุณนั่งถือใครไว้ในมือนะไม่รู้ละ แต่คุณก็ไม่สามารถปล่อยวางความรู้สึกนั้นลงได้ค่ะ แต่ถามว่าในใจคุณก็ร้อนรุ่มกับคนคนนี้มากทีเดียว คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์และ friendly ทีเดียว The Star คุณอาจจะคุยกับ ราศีกุม ราศีกุม ราศี ไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ลมเมถุนตุลกุมค่ะ ใครอีกแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะบอกนะคะ คุณพยายามเยียวยาจิตใจ ถ้าคุณทุกข์มากๆ คุณก็พยายามจะเยียวยาจิตใจ แต่ก็กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนั่นแหละ มีความรู้สึกว่าอยากจะเดินออกไป แต่มันก็กักตัวเองไว้กับความทรงจำเดิมๆ อาจจะเป็นความเจ็บ เป็นความเสียใจ เป็นความทุกข์ทรมานที่ ที่เกิดมาจากความทุกข์กายทุกข์ใจของคุณนะคะ มันกลับไม่ได้ไปไม่ถึง จะเดินไปก็ลำบาก จะกลับไปอยู่ที่ก็ลำบาก นะคะ King of Knight of Pentacles มีคนนำความรักมาให้คุณไหม หรือความรักของคุณที่ผ่านมามันก็เรื่อยๆ เอื่อยๆ เฉยๆ ช้าๆ ไม่มีการพัฒนาอะไรทั้งนั้น หรือมันเป็นความรักที่มันเป็นความรักที่ค่อนข้างจะ ไม่ได้รับการพัฒนา หรือความสัมพันธ์นี้เนี่ย เป็นลักษณะของคนที่ไม่สามารถจะพัฒนาไปได้ก็เป็นได้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ก็ทักกันทุกวันทักบ้างไม่ทักบ้าง แล้วไป ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะหยุดตรงที่ตรงไหน มันจะไปได้ไหม มันจะอยู่ได้ไหม อะไรประมาณนี้ ขออีกใบด้วยจ้ะ ขออีกใบอังคารจ้ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ The Hermit ไปบวชแล้วมั้ง คุณอยากไปบวชแล้วค่ะ หรือไม่คนของคุณก็ไปบวชแล้วค่ะ คุณกำลังหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่ กำลังมาคิดทบทวนไต่ตองว่าตอนนี้คุณต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ หาคำตอบเพื่อจะได้คำตอบที่ทำให้คุณสามารถอยู่ได้ ปลีกวิเวกเชียวตอนนี้ The Hermit เป็นไพ่ของฤาษีที่ปลีกวิเวก ตัวออกมาจากหมู่เพื่อนฝูง ตัวคนเดียวเพื่อคิดไต่ตองทบทวนกับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต ถามว่าทบทวนทำไมล่ะ เพื่อหาคำตอบให้กับชีวิตว่าในความสัมพันธ์นี้มันควรจะมีต่อ ควรจะพอแค่นี้ หรือคุณควรจะไปในทิศทางไหนดี ไพ่ The Hermit เป็นลักษณะของการแยกตัวออกมาจากสถานการณ์บางอย่าง เพื่อคุณอาจจะมองสถานการณ์ของความรักของคุณที่ผ่านมา เป็นการมุมมองมองด้วย มุมมองใหม่ๆ มุมมองให้มันกว้างกว่าเดิม ก็เป็นได้ คุณอาจจะคุยกับราศีกัน คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงค่ะ เขาก็รอคุณ คุณก็รอเขาละจ้าเขาถือสามคุณถืออยู่สามไม้เท้า เขาก็ถือสองไม้เท้า แต่การรอเขาในครั้งนี้นะ รอเนี่ยเขารอด้วยความที่เขารอแล้วเขาหันหลังให้คุณแล้วล่ะ เขาหันหลังจากคุณออกไปแล้ว แต่ว่าเขาเพียงแต่ยังรอ มีความหวังในใจเล็กๆ แต่เขาหันหลังให้คุณนานแล้วอาจารย์เห็นเนี่ย เขาหันหลังให้คุณนานมากแล้วค่ะ แต่การหันหลังของเขาที่อดีตที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะหมดใจ เพราะเขายังถือคุณไว้ในมือ ถือไว้แน่นเช่นเดียวกันกับความรู้สึกของคุณที่มี The Wheel of Fortune จักรวาลมาบอกว่า เอ๊ะ ตอนนี้เขามีงานมีการมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต มีความต้องการ มีความปรารถนา อาจารย์มองว่าเขาอาจจะได้ที่ดิน ได้ ได้ คนคนนี้ค่อนข้างจะรวยนะ เป็น The Empress เขาอาจจะกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง การเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง ถึงเขาจะถือคุณไว้ในมือก็จริง บางทีเขาก็ไม่สามารถที่จะหลุดออกจากความรู้สึกนี้ไปได้ แต่เขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นค่ะ เขาจะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของเขา เขาเจ็บกับความสัมพันธ์นี้มามากแล้ว เขาบอก เขาเดินออกไปแล้วค่ะ พยายามเดินออกไปแล้ว แต่บางครั้งในความรู้สึกของเขาเอง ตัวตนของเขาเนี่ย เขาอยากจะเดินออกไป แต่การเดินไปทุกครั้ง เขาก็เจ็บจากการที่เขาเดินออกไป และเขาก็เดินออกไปออกจากคุณไปไม่เคยได้ เพราะใจเขายังติดบ่วง อยู่กับคุณอยู่นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ หกไม้เท้า หกไม้เท้า ห้าเหรียญ The Sun สิบไม้เท้า เก้าไม้เท้า อือหือ ไม้เท้า เอ๊ะ ตอนนี้คุณมีงานมีการเยอะไหมคะ คุณแบกความ ความรู้สึกตอนนี้แบกภาระหน้าที่ทั้งเรื่องครอบครัว ชีวิตพ่อแม่พี่น้อง แบกภาระเยอะน่ะ นะ หรือไม่กับเขาแบกความรู้สึกไว้เต็มบ่าเต็มไหล่วางลงก็ไม่ได้ คุณอาจจะคุยกับคนที่เขามีชื่อเสียง ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือคนคนนี้เมื่อในอดีตที่ผ่านมา เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเบิกบานใจ ทำให้คุณมีความสุข เขายังเป็นความสุขของคุณ หรือคุณแค่คิดถึงก็มีความสุขแล้วน่ะ ที่ผ่านมามันก็มีการไปไปกลับๆ เหมือนลักษณะของทักกันบ้าง คุยกันบ้าง แต่นานๆครั้ง เขาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้เขาไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ละค่ะ เวลาเขาจะไปคุณก็ไปรั้งเขามา เวลาเขาไป เวลาเขาอยู่คุณก็ไม่ดูแลเขาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเขากำลังมองความสัมพันธ์นี้ว่าถ้ามันไม่ดีเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปนะคะ โอเคไหม มันเจ็บอะ มันทุกข์ทรมาน คุณเองก็ทุกข์ทรมาน เขาเองก็ทุกข์ทรมาน แต่ต่างคนต่างนิ่งเฉยอยู่ในที่ของตัวเองนั่นแหละค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะอังคาร เขาคิดยังไง เขาคิดยังไง คนคนนี้ค่อนข้างจะมีอีโก้และไม่ดีในตัวนะคะ เขานิ่งเฉยแล้วล่ะ เขาพยายาม เขาเจ็บปวด แต่เขาอยู่ในที่ของตัวเอง ที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วเขาจะเริ่มต้นพร้อมที่จะไปในสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเขา ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตการงาน การเงิน ถ้าทางเขาจะสนุกกับการทำงานมากๆ แล้วก็เขารู้อาจเขาอาจจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่ไม่จริงจังกับเขาค่ะ เขาเลยกลับมารักตัวเองอยู่ใน safe zone ของตัวเอง บางครั้งเขาก็คิดถึงคุณนะ เขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆ แต่เขาจะไม่ทำอะไรหรอก เขาบอกว่าคุณค่าของเขาอยู่ที่ตัวตนของเขาเอง เพราะฉะนั้นการกลับไปเห็นคุณค่าและคุณไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับเขาเลย คุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขาคะ <coughs> อังคารคะ คุณรู้สึกยังไง The Lover ค่ะ เป็นรักที่ไม่เลือก Two of Cups Love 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 คุณอยากได้โอกาสจากเขาขอ คุณในใจคุณลึกๆ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ อยากได้โอกาสที่จะพัฒนา คุณบอกว่าคุณยังรักเขาอยู่ ยังผูกจิตผูกใจ ยังรักเขา ยังมีความรู้สึกว่ายังขาดเขาไม่ได้ แต่คุณก็จะไม่ทำอะไรนะ ไม่ใช่ว่าการขาดไม่ได้แล้วคุณจะทำอะไร คุณก็ไม่ทำอะไรค่ะ คุณก็จะนิ่งๆ อยู่ในที่ของคุณเอง King of Pentacles คุณอาจจะคุยกับคนธาตุ ธาตุดินผสมกันมังกร ราศีเมถุนค่ะ อืม คุณก็นิ่งๆ ที่ของคุณพยายามนิ่งนะคะ คุณเป็นคนที่นิ่งเก่งมาก ไม่รู้ว่าสองคนนี้ใครจะนิ่งกว่าใคร ต่างคนต่างนิ่งอยู่ในทิศทางของตัวเอง ใครคนนั้นท่านใครนิ่ง ใครนิ่งได้นานกว่า นิ่งได้ดีกว่าคนนั้นก็คงชนะมั้ง เพราะต่างฝ่ายต่างก็ไม่ธรรมดาทั้งคู่นะ อาจารย์มองเห็น มวยถูกคู่ค่ะ มวยถูกคู่ คุณอยากส่งข้อความหาเขาหรือคุณในเดือนนี้อาจจะยังได้เจอได้เจอหรือในการส่งข้อความได้ทักทายกัน บางคนทักกันปีละครั้งหรือเปล่าจ๊ะ บางคนทักกันเดือนละครั้ง แล้วก็หายกันไปเป็นแบบนั้นหรือเปล่าจ๊ะ โอเค อาจารย์ขี้เกียจเก็บไพ่เนาะ <laughs> อาจารย์จะเปิดต่อเลย คนที่คุณรัก คนที่คุณเบรก คนที่คุณไม่คุยด้วย คนที่คุณไม่คุยกัน อาจารย์วางไพ่เพื่ออาจารย์ที่จะยังได้อ่านอยู่เผื่อมีอะไรอาจารย์จะได้กลับไปอ่าน คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่คุยกันไป คนที่ไม่พูดกัน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ยังมีโอกาสกลับคืนมาได้ไหมคะ มีโอกาสย้อนคืนไหม Six of Cups มีการคิดถึงกันอะมีใครรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัย คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนเรียนสมัยเรียนของคุณมาก็ได้นะคะ เป็นรักต่างวัย รักที่มีข้อแตกต่าง อาจจะอายุแตกต่าง ต่างวัย ต่างเพศ ต่างภาษา ต่างศาสนา วัฒนธรรม ความแตกต่าง คุณคิดถึงเขาหรือเขาคิดถึงคุณคะ Wheel of Fortune จักรวาลยังมาบอกว่าอาจารย์เก็บดีกว่าไหม แต่อาจารย์จะไว้อ่าน <laughs> ไอ้อะไรวะอาจารย์จะเอาเงาเนี่ย เออ Wheel of Fortune จักรวาลยังบอกว่าคุณความสัมพันธ์ของคุณสองคนยังค่ะ ให้เวลาเป็นข้อเป็นที่เยียวยาจิตใจ ถึงมันต้องแบก ถึงมันต้องเหนื่อย ถึงมันจะล้า แต่คุณก็ไม่วางและเขาก็ไม่วางนะคะ รักครั้งนี้มันไม่ถูกศีลธรรมหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ถูกศีลธรรม หรือใครไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคะ มีไพ่ Hierophant ขึ้นมาด้วย อืม The Lover จริง มันเป็นรักที่เป็นรักทางเลือก อาจารย์ยังมองว่าคุณสองคนยังได้กลับมาได้เจอได้เจอกันค่ะ ยังมีโอกาสที่จะพูดคุยหรือการทักทายกลับมาของใครบางคน หรือคุณเองกำลังเฝ้าคิดถึงใครบางคน แต่ในอดีต คุณอาจจะเสียดายเขาก็ได้ คุณอาจเขาอาจจะเป็น The Empress ของคุณก็ได้นะคะ โอเค อ่าเขาอยากให้ความรักครั้งนี้เป็นยังไงคะ ความรักครั้งนี้เขาอยากให้ความรักครั้งนี้เป็นยังไงเขาบอกเขาอยากหลุดพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรมจากคุณแล้วค่ะอยากหลุดไปจากคุณเพราะในความสัมพันธ์นี้ถึงมีไว้ก็ไม่ได้ช่วยให้เขา ทำให้เขามีความสุขใช่เขาไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิต The Empress เขาไปโฟกัสกับตัวเขาเองแต่เขายังตามสืบตามส่องคุณอยู่นะ เขายังเห็นครูเห็นคุณอยู่ยังตามสืบตามส่องคุณอยู่เขาไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่เขาปรารถนาค่ะตอนนี้อาจารย์มองว่าเขาไปโฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการและเขาจะไปให้ถึงมันได้ ไปให้ถึงด้วยเขาพยายามเดินจากคุณไปอ่ะ เขาบอกว่าความรักครั้งนี้เขาไม่ต้องการแล้วค่ะ ถามว่าเขาอยากให้ความรักเป็นแบบไหนเขาไม่ต้องการแล้วค่ะเขาอยากจะทำใจแล้วก็เดินจากไปกลับไปเห็นคุณค่าในตัวเองแต่เขาอยากให้ใจเขาหลุดพ้นออกไปจากความรู้สึกที่มีกับคุณต่างหาก โอเค คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมจ๊ะอังคารคุณมีคนใหม่ไหม คุณอยากได้เขาไว้เป็นเงามืดเหรอคะช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม The Magician คุณเป็นคนฉลาดค่ะ คุณเป็นคนฉลาด The Tower คุณมีคนในความสัมพันธ์มากมายก่ายกองทีเดียว The Tower ความรู้สึกที่มันสูญเสียคุณมีครอบครัวแล้วเหรอคะสิบถ้วย คุณมีคนเก่าคุณมีคนใหม่คุณมีครอบครัว รักของคุณมันสัมพันธ์กันไปหมดเลยแต่คุณผูกจิตผูกใจกับคนคนนี้กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงกับความรักแต่คุณเป็นคนรักครอบครัวนะคุณไปโฟกัสบางคนมีครอบครัวแล้วนะคะบางคนดูแลครอบครัวได้ดีบางคนไม่มีครอบครัวมีพ่อแม่พี่น้องนะคะคุณอยากจะจบกับความรู้สึกนี้เช่นเดียวกันคุณมีคนเก่าหรือคุณอยากจะจบกับใคร คุณอยากจะเก็บเขาไว้เป็นเงามืดหรือเปล่าคนคนนี้เขาฝากบอกคุณห้าใบค่ะเขาฝากบอกคุณห้าใบ Ace of Pentacles ค่ะเขาบอกว่าเขาจะไปทำงานหาเงินกับชีวิตของเขาค่ะ เขานิ่งกับความทุกๆความสัมพันธ์เขาบอกว่าเขาอยากจบเขาเจ็บกับสิ่งเดี๋ยวนี้มาเยอะในเมื่อเขาอยู่เขาก็ไม่ได้ได้อะไรกับมันความชัดเจนไม่มีเขาวางแผนอนาคตกับชีวิตของเขาค่ะ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เงินและงานแล้วค่ะ Page of Cup ถึงเขาจะมีถามว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานเขายังมีความรู้สึกในด้านของความรักให้กับคุณความรู้สึกดีๆที่เขายังมองคุณเป็นเทพบุตรหรือเป็นเป็นลักษณะของอ่า เป็นลักษณะของคนที่ ค่อนข้างจะ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าเขายังมองคุณดีอยู่อะ ในสายตาเขาแต่เขาจะมองคุณดีและเก็บไว้ในใจเขาเท่านั้นค่ะ โอเคไหมอังคารคุณฝากบอกเขาห้าใบค่ะ คุณฝากบอกว่า The Chariot คุณอยากมีเขาไว้ คุณอยากมีเขาไว้รักครั้งนี้มันเป็นการแย่งชิงคุณรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม เขามีเสน่ห์ ความรู้สึกของคุณมันตีกันการที่คุณเยียวยาจิตใจ The Devil คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก ราศีมังกร คุณรอเขาอยู่ค่ะ คุณรอให้เขาคืนกลับไป แต่ถามว่าการรอเขาคุณยังผูกจิตผูกใจ ติดบ่วงติดห่วงกับคนคนนี้ คนที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครมาแทนที่ได้ เขาอาจจะเป็น The Empress ของคุณก็ได้เป็นที่หนึ่งในใจคุณน่ะ มันอาจจะเป็นความฝังใจในวัยเด็ก มันเป็นความผูกพัน และคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง บางคนมีความสัมพันธ์ทางใจ บางคนมีความสัมพันธ์ทางกายด้วย คุณรอเขาค่ะ คุณยังรอเขาอยู่เสมอ <coughs> แต่คุณจะไม่ทำอะไร คุณจะพยายามนิ่งในที่ของคุณให้ได้ ถึงคุณจะชอบ ถึงคุณจะต้องการ แต่คุณถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว คุณก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถเป็นไปได้นะคะ ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ ให้กับอังคาร คุณตัวเลือกเยอะ คุณไม่เลือกค่ะ คุณแค่กักเขาไว้เฉยๆค่ะ คุณไม่ตัดสินใจทำอะไรทั้งนั้น คุณจะนั่งนิ่งๆอยู่ใน คนที่คุณคบเขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ คุณเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณ คุณจะนั่งนิ่งๆอยู่ในที่ของคุณค่ะ The Star The Sun The Sun มาบอกว่า คุณอาจจะพยายามทำใจให้มีความสุขได้กับชีวิตของคุณเอง แต่คุณจะไปข้างหน้าแล้ว คุณจะพยายามออกไปจากความรู้สึกเหล่านี้ของคุณให้ได้ Knight of Pentacles คุณก็กลับมารักตัวเอง แล้วก็โฟกัสกับงานกับตัวเงินของคุณเช่นเดียวกัน <coughs> ไพ่แนะนำว่าถ้าไม่รักจะไปกักทำไม ถ้าไม่เลือกจะไปกักทำไมจ๊ะ คุณควรเลือกแล้วค่ะ สองดาบมาบอกว่าคุณควรตัดสินใจที่จะก้าวเดินออกมา อย่าไปเหนี่ยว อย่าไปรั้งเขาเลย ตัวคุณเองก็ใช่ว่าจะมีความสุข รักเขาเองก็ใช่ว่าจะมีความสุข เพราะฉะนั้นแต่การที่คุณทำอาจารย์ยังมองเห็นว่า ถึงคุณจะรัก ถึงคุณจะชอบ ถึงคุณจะอะไรอาวรณ์ แต่คุณก็นิ่งอยู่ในที่ของคุณค่ะ คุณจะแค่รู้สึกทางใจทางกายกับคุณเอง แต่คุณจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นกับความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นก็คงเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ก็คงเป็นสิ่งที่ดี จริงๆ คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองโดยที่ไม่มีเขาคุณก็มีความสุข ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นความสุขของคุณ แต่ครั้งนี้เขาอาจจะไม่เป็นความสุขของคุณอีกแล้ว เพราะฉะนั้นคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง ด้วยครอบครัว ด้วยญาติสนิทมิตรสหาย หรือด้วยตัวเลือกของคุณที่มีช้อยเยอะแยะ คุณสามารถอยู่กับช้อยของคุณได้ให้มีความสุข เพราะฉะนั้นบางทีไม่รักอย่าไปกักเขาไว้ ปล่อยคนคนหนึ่งออกไป เขาจะได้ออกไปจากบ่วงเวรบ่วงกรรมที่ทำกัน บ่วงเวรบ่วงกรรมนี้มันจะได้ห่างหายไปจากกัน แล้วก็จะไม่จะไม่ได้ทำให้ชีวิตต้องติดบ่วงติดห่วงกัน มันเป็นความรุ่มหลงในเต็กกิเลสตัณหา เป็นความรักหรือไม่ถามใจคุณดูอังคาร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แต่ถ้าคุณรัก ถ้าในความรักของคุณรักให้เป็น รักให้เป็นนะคะ คุณก็จะมีความสุขในรักนั้น โอเคไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะ